เออสวัสดีครับนะ ใครก็ทำได้ทุกคนแหละ อ่าทำไม ในนิทานนี้ทำไมทนายท่านอื่นเขาไม่ทำ พี่น้องรู้ไหม เออทำแล้วมันได้อะไรมันเกิดประโยชน์อะไรขึ้นมา บอกให้ลูกความรับสารภาพซะมันจะไม่ดีกว่าเหรอครับ ผ่อนหนักมันจะได้เป็นเบาใช่ไหมล่ะ เขายิ่งรู้ครับแต่ยังดันทุรังเออนะครับนะ นี่นะครับผม ไปขอความเป็นธรรมให้ลูกความผมนะครับผมเก่งมาหานะ นี่นะครับการทำงานของผมนะครับผมฉลาดผมเก่งนะครับนะสนาใสๆครับสนาเห็นเห็น <laughs> อ่าวันนี้ดาดาแมนมดละมื้อนี้ใครกวนสตีนดามดมื้อนี้ <laughs> อ่านะครับนะดาบัดมื้อนี้นะไม่ต้องไปถามนะ <laughs> อ่านะครับพี่น้อง เอฟ ซี มันเป็นแบบนี้ไงนะ อ่าเป็นแบบนี้อวดอ้างสรรพคุณอย่างนั้นอย่างนี้ครับพี่น้อง เอฟ ซี ตอนนี้ก็จะเลี่ยไรแล้วนะเลี่ยไรอะไรครับนี่นะครับเนาะ นี่นะครับผมจะไปร้องเรียนที่ตรงนั้นนะครับที่ติดถนนดำนะครับป่ายางเล็กนะครับนะ นี่นะครับอาทิตย์หน้านะครับนะแต่ว่าต้องมีเงินค่าเดินทางนะนะ ถ้าผมมีโอกาสไปนะครับนะ เออมันก็จะลดต้นทุนด้วยนะครับนะ ผมไปแน่นอนนะนะ <laughs> จะไปกับตัวลายทีนี้โอ้ยครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ <laughs> อ๋อไปแล้วก็แบ่งให้มันลงตัวนะ <laughs> เป็นยังไงน่ะหน่วยงานประทงประธานอะไรน่ะ ที่ว่าจะมาช่วยน่ะทำไมไม่มาช่วยแล้วหายหัวไปไหนวะ <laughs> เพื่ออะไรครับเอามาเพื่อหลอกเอาเงิน เอฟ ซี จริงหรือเปล่าใช่หรือไม่ แผนการของพวกมึงส้นตีน <laughs> มันรอดไหมล่ะมันไม่รอด อ่านะ คิดว่าทำแบบนี้มันจะรอดไหมครับ คิดว่าท่านอัยการสูงสุดนี่นะ <laughs> จะเห็นด้วยกับมึงเหรอ คนที่ทำลายชาติทำลายแผ่นดิน อีเนรคุณแผ่นดินอีควายนะ อ่า นะครับเนาะ ทำเพื่ออะไรครับเพื่อผลประโยชน์ของตัวเอง เออนะทำลายทรัพยากรชาติทำลายทรัพยากรแผ่นดินนะอีนี่แหละครับคือคนทำลายประเทศโดยตรงเลย นะ อ่าอันนี้แหละครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ <laughs> ในนิทานเรื่องนี้นะอันนี้ไม่รู้ว่าเป็นใครนะ <laughs> เออเรื่องใสๆนี่เออนะเรื่องชนะนี่ไว้ใจได้เลยนะ <laughs> เออก็รอดูนะครับจะไว้ใจได้นานสักแค่ไหนนะครับเนาะ เออ วันนี้ก็เป็นโรคไส้เลื่อนเหมือนเดิมครับนะไส้ลงหำ <laughs> อย่าเลื่อนให้มันบ่อยนะเออเรื่องโรคไส้เลื่อนนี่นะไส้ลงหำนี่ <laughs> เออยังมีหนังหน้าออกมาขี้คุยขี้โม้อย่างงั้นอย่างนี้นะ เป็นทนายท่านอื่นเขาบอกให้รับสารภาพซะ หนักจะได้เป็นเบาเขาไม่สู้หรอก เขายิ่งรู้อันนี้ออกมาแถ เอาออกมาแถครับพี่น้อง เอฟ ซี โอ้การเข้าไปกำจัดวัชพืช นี่นะครับนะเจ้าของเดิมนะครับเป็นคนบุกรุกอย่างนั้นอย่างนี้นะ นี่นะครับเข้าไปร่วมนะครับร่วม ช่วยเข้าไปช่วย อ่าจากเจ้าของเดิมเจ้าของเดิมไม่ ไม่มีเวลาเข้าไปทำอ้าว ไม่มีเวลาไปทำ อ้าวก็ขึ้นให้หลวงไปใช่ไหมล่ะ อ่าใช่ไหมพี่น้อง เอฟ ซี อ่าอีกวันหนึ่งก็พูดแบบหนึ่งอีกวันหนึ่งก็พูดแบบหนึ่งวันหนึ่งก็บอกให้โดยเสน่หาอ่าวันหนึ่งก็บอกว่าอะไรไปร่วมหุ้นร่วมทุนกัน อ่านี่แหละครับพี่น้อง เอฟ ซี มึงพูดไม่ตรงสักอย่าง นะครับนี่แหละครับนะ อันนี้เขาจะบอกว่าอะไรครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ ฮะมันขี้คุยจริงๆบอกนะแต่บ้านกกอก <laughs> เจ้าคนละบ้านเด้อกับข่อยนะบ้านกกล้วยเด้อ <laughs> อ่าในนี่แหละครับพี่น้อง เอฟ ซี นะมันจะมีคนอะไรครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ <laughs> มันจะมีคนให้การเท็จหรือ เอ่ออันนั้นเท็จอยู่นะครับตอนนี้จะมีคนโดนอยู่นะ <laughs> กูบอกไว้เลยนะกูบอกไว้เลยนะ เออนะครับนะ ซวยแน่นอนล่ะครับทีนี้นะ จะไปเล่นกับใครเล่นกับชาวบ้านถ้าชาวบ้านไม่เอาด้วยไม่เห็นด้วยถ้ามาเล่นชาวบ้าน มึงคิดว่ามึงเป็นนักกฎหมายแล้วมึงจะมาเล่นงานเขาได้นะลูกความมึงอยู่ตรงไหน ฮะ มึงคิดให้ดี <laughs> ถ้าเขาพร้อมใจพร้อมเพรียงกัน อีนี่ คิดว่ามันจะรอดแล้วแปลงที่หนึ่งแปลงที่สองแปลงที่สองดูกันยาวๆครับงานนี้อ๋อสวัสดีครับพี่จันศรีนะ <laughs> มันจะมีคนเบิกความเท็จตอนนี้ กล้าๆหน่อยนะอย่าขี้คุยนะมึงหมาเลยนะกูเรียกให้หมาเลยนะอาหารหมามึงยังไม่แดกเลย เออคำพูดมึงยังรักษาไม่ได้เลยส้นตีนนะ สันดานหมา เออดูหนังหัวก็รู้ครับพี่น้อง เอฟ ซี ยิ่งกว่าไก่ไก่เซงอนเห็นไหม บ่บ่หัวบ่มีขนนะอันนี้บ่มีขนหมดพี่ <laughs> โอ้ยยันฎีกาเลยเอาเลยครับเซิร์นเลย มันจะต่อสู้จนถึงฎีกาแน่นอนล่ะ ทำแบบนี้ไปขอความเป็นธรรม เรียกเงินเขาแล้วใช่ไหมจริงหรือเปล่าใช่หรือไม่เอาสู้ไปเลยครับ แล้วเอาฎีกามาให้กูดูด้วย เออใครคนไหนที่รอดมึงแน่จริงมึงเอามาลงในชุมชนให้กูดูเลย ไม่ว่าจะเป็นอีไรอีงอกเศษฝรั่งอียานมึงเอามาโชว์กูเลยอีสัตว์ นะอีสันดานหมาอีเหี้ย นะ อีหาเนี่ยก็เห่าทั้งวันอีส้นตีนนี่นะครับนะ อ่าเป็นยังไงล่ะทนายสุดหล่อมึงนอนคุกทุกวันนี้เป็นยังไง หาว่าโอ้ยเรียนสูงสักเปล่าไม่รู้กฎหมายอย่างนั้น ทนายสุดหล่อมึงมีความรู้เรื่องข้อกฎหมายขนาดไหนมึงถึงไปนอนคุก มีความรู้ทางด้านกฎหมายมากเกินไปถึงไปนอนคุกตอนนี้ เป็นยังไงล่ะอย่าไปผูกคอตายเนี่ยอย่าไปเรียนแบบอะไรผู้กำกับโจ้ถุงดงถุงดำนะ อย่าไปคองัดลูกกงตายนะ <laughs> ค่อยๆตายนะรับกรรมรับเวรค่อยๆตายนี่นะเขาเรียกว่าตายทั้งเป็น ตายทั้งเป็นเคยอยู่หรู อ่าอยู่หรูกินแพง อ่าเคยมีชีวิตที่ดีขับรถหรู เอออยู่แบบสนุกสุขสบายเป็นยังไงครับ โคตรพ่อโคตรแม่แล้วก็จะให้มึง <laughs> ให้โดยเสน่หาสุดตีนร้อยกว่าล้าน อ่าเห็นไหมล่ะเขาคัดค้านการประกันตัวก็นอนคุกแหละครับทีนี้ เป็นนักกฎหมายภาษาอะไรถึงไปนอนคุกวะ <laughs> กูขอถามมึงหน่อยฮะ มีความรู้เรื่องข้อกฎหมายแต่ไปนอนคุก มันหมายความว่ายังไงวะ เออคดีตอนนี้ก็เข้ารัวๆครับพี่น้อง เอฟ ซี เป็น <laughs> เออมึงยกฎีกามาโชว์กูไอสัตว์นะ เออมึงบอกว่าอะไรนะผิดกฎระบงระเบียบกับผิดกฎหมายมันต่างกันมันต่างกันตรงไหนวะ อ่าเขายิ่งทำงานกับอะไรครับกับป่าไม้มากี่ปีแล้วเขาทำงานระดับประเทศอีควาย นะ อีทีมงานทำลายประชาชนอีสัตว์นะ ทำลายยังไงครับทำลายยังไงให้ไปนอนที่คุก <laughs> ทำลายเงินในกระเป๋าเขาอีส้นตีน <laughs> โอ้ยในนิทานนี่มันครับความมันความฮามาถึงแล้วนะ <laughs> แต่ไม่ดูหนังหน้าตัวเองครับนะ อันนี้เหรอครับไปร่วมแก๊งนะครับพลังทำลายประชาชน <laughs> เออแต่ไม่ดูหนังหน้าตัวเองครับ โอ้ยอีอันรังสีวิทยาไงเอ้ย <laughs> นี่นะคะหน้าของสันมันเป็นแบบนี้นะคะพอโดนรังสีค่ะโอ้ยอีห่ามึงนะครับ <laughs> เขาโดนทุกวี่ทุกวันยิ่งกว่ามึงเขายังงามกว่ามึง <laughs> ไปโทษนั่นโทษนี่แต่ไม่เคยโทษตัวเองเพราะว่าแม่นลูกนอกใส่แม่นอกใส่เนาะอีห่าต่ำช่วยเนาะโทษไม่โทษตัวเองอีห่านะขี่ไล่กันย้อนน้ำ <laughs> ย้อนย้อนบ่อน้ำมันดำมันแหล่ย้อน แหล่ย้อนน้ำบ่อีห่าต่ำมึง <laughs> ไม่เคยโทษตัวเองโอ้ยนี่นะคะมันก็เป็นตัวพ่อตัวหนูเลยล่ะค่ะมันถึงดำบ่ได้ว่าจะเม็ดแล้วไปโทษน้ำโทษใน อีห่านี่ก็โทษรังสีไปเลย นี่นะคะ อีสันโดนรังสีเยอะค่ะ หน้าของอีสันก็แก่ก่อนวัยอะ ก็ฮอดคนอายุแปดสิบอีห่ามึง <laughs>